อ๋อเรามาตามข่าวสารของอัลฟรอนโซเดวิสกันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจริงจังมากๆ เริ่มแผนล่าตัวเดวิสมาเข้าทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมาก้าสื่อจากสเปนครับรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดตอนนี้ติดต่อไปหาบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับเพื่อเจรจาคว้าตัวอัลฟรอนโซเดวิสกลับมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เราต้องบอกว่าดาวเตะทีมชาติแคนาดาคนนี้ครับเป็นที่หมายตาของเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากเลย ทั้งสื่อในสเปนแล้วก็เยอรมันรายงานตรงกันว่าเรอัลมาดริดพร้อมเข้าหานักเตะจริงๆ แต่ว่ารายงานล่าสุดจากมาก้าบอกเลยว่าทีมงานของเรอัลมาดริดครับเดินทางไปที่เมืองมิวนิกถึง 2 ครั้งแล้ว นอกจากนั้นยังมีการติดต่อไปที่เอเย่นต์ของเดวิสด้วยครับเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่นักเตะจะต้องย้ายไปถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวอัลฟรอนโซเดวิสคนนี้ครับมีสัญญากับบาเยิร์นจนถึงกลางปี 2025 โดยบาเยิร์นครับไม่อยากจะปล่อยให้เขาออกจากทีมเลย และกำลังพยายามหาทางขยายสัญญาของเขาออกไปด้วย แต่ว่าเรอัลมาดริดครับเตรียมเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัวอัลฟรอนโซเดวิสมาครอบครองในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตำแหน่งแบ็กซ้ายถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยมองหาแข้งใหม่อย่างต่อเนื่องเลยครับเอามาแทนเฟลองเมนดี้นะครับไม่ไหวครับเฟลองเมนดี้นะครับจำเป็นต้องเอาคามาวิก้าไปยืนแทนบ้างครับมันจำเป็นไปหน่อยครับต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่อย่างเร่งด่วนเลยสำหรับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เลยมองอัลฟรอนโซเดวิสแบ็กจอมบุกคนนี้นะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงเลยกับบาเยิร์นนะครับเร็วจีเร็วจีนะ